อันนี้คือตื่น
ตื่นครับ
โอ้โห อร่อย เรากินนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปงดมื้อหน้าไม่เป็นไร
ครับ
สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้องทาราจีน่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันเสาร์เลยบ่ายโมงตรงแบบนี้ One Day Special มารออยู่แล้วแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะรถเมย์ก็เรียกว่าเอาใจคอกาแฟ พาคุณผู้ชมมาที่ร้าน Casa Lapin ค่ะ อยู่ประมาณซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ หลังห้าง The Emporium นะคะ เราตามไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ จากที่รู้คอนเซปต์ของที่ร้านที่มาที่ไปของที่นี่ไปแล้ว ทีนี้ต้องมาดูในเรื่องของเมนูต่างๆบ้าง ส่วนใหญ่ที่นี่จะเน้นเป็น
ส่วนใหญ่จริงๆเราเป็นต้องเรียกเป็น coffee house เนอะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เน้นเรื่องกาแฟที่เป็น specialty coffee ครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นจริงๆก็มาจากกาแฟแหละ
อือหือ จ้ะ
ถ้าเป็นกาแฟที่ขายดีที่สุดนะครับก็เป็นกาแฟเย็น
จ้ะ
แล้วก็จะมีในส่วนนี้ก็เป็นลาเต้เย็น แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่มันเหมือน twist เรียกว่า tropical soul
อืม
ก็จะมีการผสมผลไม้ที่ที่มีความมี acidity
อืม
นะครับ มีความสดชื่น
เป็นโซนของคอกาแฟทั้งหลายนะคะแต่ถ้าสมมุติบางคนไม่ได้ดื่มกาแฟไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ
เพราะว่าที่นี่น้ำอื่นๆอีกมากมาย
ใช่ครับ ก็เริ่มแต่ขวาสุดของคุณรถเมย์ก็จะเป็น base base จะเป็นชา
จ้ะ
นะ My Sunshine ชิมได้ครับ
อืม รถเมล์ลองรถเมล์ลอง
ก็แน่นอนก็คือความ bright สดชื่น ก็ชาก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่รับความนิยมใช่ครับเราก็สกัดให้มันได้ความหอมพิเศษ
หอมมาก อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็น Casa Lapin Ice milk tea ครับผม
โหอันนี้นี่คือแบบมีใส่อัลมอนด์ด้วยเหรอคะ
ใช่มีอัลมอนด์มี cinnamon นะครับ
อื ม
คือ base จริงๆก็จะเป็นชาไทยเนี่ยแหละแต่ว่าวิธีการสกัดเราก็สกัดให้มันมีความเข้มข้นมากกว่าปืกติครับ
อือหือ อ ม อันนี้มีความหอมของ cinnamon เพิ่มไปอีก
ใช่ครับผม
อืมอือหือและ อันนี้มีหลายอย่าง
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพระเอกครับสาวๆชอบ
อือหือ
ครับ Orange Passion Fizz นะครับ
อือหือ
ซึ่งมันจะมีความซ่าด้วยครับ
อ๋อมีโซดาด้วย
ใช่ครับ
หืมอันนี้คือตื่น
ตื่นครับ
โอ้โห
จริงๆรู้ว่าคุณรถเมย์มาก็จริง
กินแต่ขนม
ครับสายหวาน
ใช่หวานชอบกินขนม
นะครับ ที่อยู่บนโต๊ะก็เป็น signature หมดเลยนะครับถ้าสายสุขภาพได้รับความนิยมมากๆนี่ก็เป็น
โอ้
fruit bowl ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกราโนล่านะครับ
อือหือ อือหืออ๋อเป็นกราโนล่าเลย
โยเกิร์ตใช่มีความ healthy มากสองเมนูนี้อันนี้ก็จะเป็น
อือฮะ
French toast นะครับ
อือหือ
อันนี้เป็นครัวซองไส้ไข่เค็มเป็น salt egg ครับเป็น signature
อ่า ถ้าสมมุติว่าตัดปุ๊บมันจะมีแบบว่าไข่เค็มเป็นลาวาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูน่าจะยังร้อนอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นสายลาวา
จ้ะแต่นี่เป็นช็อกโกแลต
อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตลาวา ใช่ครับเป็น white chocolate ครับที่เห็นของเขานี้คือเป็น
และอันนี้เป็นอะไรคะ อืม
white chocolate แล้วก็ทานคู่กับตัวเบอร์รี่ผลไม้ที่เป็นเบอร์รี่ต่างๆ
ค่ะ
signature ก่อนเลยไหมครับ
ใช่กำลังจะพูดว่าต้องตัดอันนี้ก่อน นี่
นี่โอ้โห
ปกติมันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะมีความเป็นลาวาเยิ้มออกมาแบบนี้อ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอา นี่นี่นี่เป็นไข่เค็ม อร่อยมันมีความมันๆค่ะอันนี้เพิ่มความโบให้
ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
ก็ทานกับไอศครีมวานิลาสูตรพิเศษก็เข้ากันครับ
อืม อร่อยก็แล้วแต่เราบอกไว้ก่อนว่าเรากินนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปงดมื้อหน้าไม่เป็นไร
ครับจริงๆก็อยากให้ชิมตัว white chocolate นี่ด้วย
อันนี้ด้วย
passion passion fruit หน่อยนึง
ตัดเปรี้ยวนิดนึงอ่ะอ่ะรถเมย์ใส่ไปหนึ่งหยอก
ใช่ครับ
อือหือเป็นเมนูอาหารเช้าหรือว่าสายๆอะไรอย่างเงี้ยได้
ครับ
ได้เลย
ครับผม
อันนี้โบเป็นอะไรคะขอแอบชิมได้ไหมคะ
อันนี้เป็นเป็นอาไซครับ
เหมือนตระกูลเบอร์รี่นิดนึง อืม จริงๆของ Casa Lapin เปิดกี่สาขาแล้วคะตอนนี้
ปัจจุบันมี สิบสี่ สาขาครับ
อื ม
นี่ก็เป็นหนึ่งใน สิบสี่ แล้วก็มี หนึ่ง สาขาที่อยู่นอกกรุงเทพก็มีพัทยา หนึ่ง สาขา
ให้ฝากสักนิดนึงค่ะว่าที่ร้านมายังไง เปิดปิดกี่โมง
มาง่ายนะครับ นั่งรถไฟฟ้า
อือหือ
มานะครับ ลงสถานีรถไฟฟ้า เอ่อ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินมาทางเข้าเนี่ยตรงฝั่ง Emporium Suite เดินเข้ามาสักประมาณ สองร้อย เมตรนะครับก็จะเจอทางเข้าร้านเข้ามา
อือหือ
เป็นตรอกเล็กๆ จะพบกับทำความเป็นธรรมชาติของเราที่เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลย
อืม ใช่อันนี้กลางเมืองมากจริงๆคุณผู้ชมลองแวะเวียนกันมาได้นะจ๊ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ฝากร้านกับ One Day Special วันนี้ค่ะ เราขอแนะนำชาพร้อมดื่ม ร้านนี้ก็มีสูตรชาให้เลือกทั้งชานมอังกฤษ ชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่ะ ที่สำคัญคอเลสเตอรอลต่ำด้วยนะจ๊ะ ไม่ใส่สารกันเสีย สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยตามเพจ Facebook ชานมนั่นเองค่ะ ร้านที่สองค่ะ ขอแนะนำทุเรียนทอดเกรด A เลยนะคะ จากร้าน Crispy Durian ค่ะ ร้านนี้ก็ใช้เนื้อทุเรียนหมอนทอง คัดคุณภาพจากระยองเลยนะคะ อบรีดน้ำมันทุกชิ้นจนแบบไม่เหม็นหืนเลย ที่สำคัญเนี่ยไม่มีการใส่สารปรุงแต่งใดๆ การันตีความหอมกรอบอร่อย เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ Facebook Crispy Durian ค่ะ ใครก็แล้วแต่อยากจะฝากร้านเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเขียนเข้ามาในเพจ Facebook ของ One Day Special ได้เลยค่ะ เราจะเลือกร้านมาแนะนำกับคุณผู้ชมในรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากร้านกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดย
เพราะรักตัวเองเมย์ถึงเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอฟ บี
หลังจากที่เบรกที่แล้วค่ะ เราเอาใจคอกาแฟกันไปแล้วที่ Casa Lapin สุขุมวิท ยี่สิบสี่ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ ขับรถออกมาจากกรุงเทพสักประมาณ สอง ชั่วโมง มาสูดอากาศแบบว่าดีๆ มีที่เที่ยวเยอะๆ รวมไปถึงมีดีลเด็ดๆมาฝากเพียบเลยนะคะ ที่นี่คือจังหวัดราชบุรีค่ะ เรามาพักที่นี่สักคืนนึง นอนแบบว่าชิลๆที่โรงแรมนี้เลยณเวลาค่ะ เข้าไปข้างในกัน หาพี่โมผู้จัดการของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยนะคะ ถึงเรียบร้อยเราอยู่กับคุณโมค่ะ ที่ณเวลา เอาแค่ชื่อโรงแรมก่อนเลยชื่อโรงแรมมาถึงก็แบบว่าเฮ้ยยังไงนะณเวลาทุกจุดในโรงแรมมีคำว่าณเวลาหมดเลย
ณเวลานะครับก็คือเราเหมือนอยากจะให้โรงแรมเราอะครับเป็นสถานที่ที่รวมนะครับในเรื่องของความสุขทั้งหมด
อืม
เอาไว้ในทุกช่วงเวลา
ค่ะ
อย่างคอนเซปต์ของเราบางทีเนี่ยเวลาที่เรากล่าวถึงเราอาจจะพูดถึงในเรื่องของณเวลาพัก
อื
นะครับ
ม
ณเวลารักณเวลารักก็จะเป็นพวกงานแต่งนะครับแล้วก็การประชุมสัมมนาการ
ค่ะ อ๋อ
brainstorm อะไรเงี้ยครับนะครับอืมแบบใหม่
อืมก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นชื่อของโรงแรมเลยณ
ใช่ครับ
เวลาคอนเซปต์สไตล์การตกแต่งเป็นแบบไหนบ้าง
ใช่ครับ สไตล์การตกแต่งของเราครับเราเน้นสี
ค่ะ
earth tone โทนเย็น
อืมอืม
นะครับก็คือเข้ามาเรารู้สึกว่าเราได้การพักผ่อนได้ relax นะครับเราก็จะมีการสอดแทรกนะครับในเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดราชบุรี
อ๋ออย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นในเรื่องของโอ่งมังกร
อ่า
นะครับเรื่องของผ้าทออันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเนาะในเรื่องของ
ค่ะ ว่ามีผ้าทอเฉพาะของที่ราชบุรีด้วย
ผ้าทอใช่ครับเราจะมีผ้าทอคูบัวนะครับตรงนี้เราจะมีการสอดแทรกเข้าไป
อืม ค่ะ
รวมไปถึงวิถีชีวิตชาวบ้านที่เมื่อก่อนราชบุรีเนี่ยก็มีการทำเกษตรกรรม
อือฮะมีกิจกรรมต่างๆด้วย
นะครับ มีกิจกรรมด้วยครับ
เห็นมีทุ่งนาด้วยค่ะ
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาจำลองเราปลูกแล้วก็นำมาใช้จริง
ค่ะ
นะครับเห็นแปลงเล็กๆแค่นั้นเนี่ยเราเอาข้าวเนี่ยมาสีเป็นข้าวกล้องเนี่ยได้เกือบหนึ่งถังเลยเราก็จะมีแปลงผักนะครับเราใช้ชื่อว่าณเวลาการ์เด้นก็จะเป็นปลูกผักแบบอินทรีย์สามารถที่จะทำกิจกรรมก็คือเก็บผักได้
อ๋อ
อ่าเก็บผัก
ดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำกิจกรรมต่างๆที่ว่าการรวมไปถึงการพาไปดูห้องพักเลยจ้ะ ให้คุณโมพาไปนะคะ
ครับผม
โอเคไปเลย มาถึงห้องพักแล้วค่ะอันนี้เป็นห้อง
อันนี้เป็นห้อง suite with balcony ครับก็คือห้องสวีทที่มีระเบียง
ค่ะ แล้ววิวระเบียงของเขาคือมองออกไปก็จะเห็นทุ่งนา
ใช่ครับเห็นทุ่งนาเห็นภูเขาครับ
โอ้
มันจะเป็นมุมกว้าง
ห้องนี้จริงๆคือมีเตียงใหญ่แล้วอันนี้คือมีเตียงเล็กด้วย
ๆใช่ครับก็คือสำหรับเตียงนั่งเล่น
อ๋อ
นอนเล่นอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วการตกแต่งในห้องก็คืออย่างที่บอกไปที่นี่เขาจะมีเอกลักษณ์ในการสอดแทรกไปอย่างอันนี้ด้วยไหมคะลายนี้
ใช่ครับตรงนี้จะจำลองเหมือนเป็นลายทอผ้า
ออนไลน์จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม ครับผม
แล้วก็ห้องนี้เห็นมีอันนี้ด้วยก็ทำผนังเป็นแบบนี้ไว้
ใช่ครับตรงนี้เราจะเรียกว่าฝาปะกลมัน
ให้มีความรู้สึกเหมือนเป็นแบบอยู่บ้านเรือนไทยอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
คือจริงๆมันเป็นเสน่ห์ที่บางบางทีมันมันค่อนข้างจะเลือนหายไปแล้ว
ค่ะ
เด็กรุ่นหลังๆมาก็อาจจะ
ไม่ค่อยได้เห็นเนาะอืมอืม
อาจจะไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะบอกได้ว่าบ้านสมัยก่อนนะเราเราเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ส่วนห้องน้ำถ้าเป็นห้องใหญ่ก็คือจะแยกโซนเลย
ใช่ครับจะมีห้องปลดทุกข์แล้วก็เป็นห้อง
อ่ะ
shower
นี่เขาแยกกันแล้วมีแบบมีอ่า
bathtub
งมี bathtub ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญจะบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่โรงแรมมีหลากหลายมาก
ครับ
เห็นมีสระว่ายน้ำเมื่อกี้ตอนขึ้นมา
มี มีสระว่ายน้ำนะครับมีฟิตเนส
อืม
แล้วก็จะเป็นเอ่อมุมถ่ายภาพต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพแล้วเช็คอินอะไรเงี้ยครับ
มาที่นี่จบที่เดียวเลยได้ทุกอย่างนะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้มีของกินมีกิจกรรมต่างๆให้ทำเดี๋ยวเราพาลงไปทำกิจกรรมข้างล่างที่คุณโมบอกมาเห็นบอกว่ามีอีกที่บอกข้างล่างเก็บผักอะไรยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ มีแปลงผัก ใช่
อ่าโอเคอ่ะไปเราตามไปข้างล่างนะคะ อ่ะหลังจากดูห้องพักแล้วลองลงมาเดินข้างล่างบ้าง
ครับ ครับผม
โซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าสวน
เป็นสวนครับอือฮึ
อืม แล้วก็มีตึกด้านขวาตึกใหญ่โตมโหฬารนี่คือตึกอะไรคะ
อันนี้จะเป็นอาคาร Convention Center ครับอันนี้จะเป็นห้องประชุมถ้าในโซนนี้ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่มากๆรองรับได้เป็นพันคนเลย
ที่เมื่อกี้ที่บอกไว้บอกว่าตั้งแต่ต้นคือที่นี่จัดงานแต่งงานได้คือส่วนใหญ่เขาก็จัดที่นี่แหละ
ใช่ครับรองรับได้เป็นพันคนเลยนะครับแล้วก็บวกกับสถานที่จอดรถรองรับได้ห้าร้อยคัน
โอ้ ค่ะ โอ้สะดวกสบายถ้าอยู่ราชบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงตรงนี้ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้
ครับผม ใช่ ใช่ครับผมโอเค
เนาะ โอเค นี่เลยค่ะแปลงผักของเรา
ครับผม
นี่เป็นแปลงผักจำลองแต่ใช้งานได้จริง
ใช่ครับผักที่เราใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยส่วนหลักๆเลยเนี่ยเราก็จะมาจากแปลงผักตรงนี้
ว้าวถ้าเกิดทานอาหารที่นี่ก็คือจะได้กินผักสดๆอ่ะแหละแล้วอุปกรณ์ที่ถือมานี่คือ
อ่า ใช่ครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเตรียมพร้อมในการเก็บผัก
เอาเลยได้ไหมคะ
ได้ครับนี่ให้
มีหมวกให้ด้วยเหรอคืออย่างบางคนก็คือมาถ่ายรูปได้ไงคะ
อ่าใช่ครับ มาถ่ายรูปได้อ่าแล้วก็นี่
เหมือนคุณมาเป็นชาวสวนอันนี้
อันนี้เป็นผ้าทอจากคูบัวอ่าที่เราพูดถึงกันนะครับ
อ๋อ คือจริงๆผ้าทอคูวัวจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับผ้าขาวม้าแต่จะมีลายเฉพาะ
ครับ ใช่ครับมันจะมีหลายๆลาย
อ่ะ
เอามาคลุมไหล่ก็ได้ครับหรือว่าผูกเอวก็ได้นะ
โอเค ไม่เป็นไรตอนนี้เราผูกเอวไปก่อนอ่ะ
โอเคแล้วก็
แล้วก็มีตะกร้าตะกร้ากับกรรไกร
ใช่ครับ
อันนี้ไอ้นี่มะเขือมะเขือยาวมะเขือม่วง
มะเขือ พวกมะเขือยาว อ่าแล้วก็มีพวกผักคอสพวกอ่า red oak green oak อะไรเงี้ยครับผักสลัด
สลัด อันนั้นคือคนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่คือเก็บแล้วก็เอากลับบ้านได้เลย
ก็เอากลับบ้านก็ได้หรือจะให้เราประกอบอาหารก็ได้นะครับ
ว้าว โอ้ที่ครัวได้เลยด้วย
ใช่ครับที่เรายืนตรงนี้ก็คือผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้งดูงดงามอ่ะผักบุ้งดูน่ากินอ่ะ
เนาะ ตัวเมนูอาหารที่ที่ได้รับความนิยมที่นี่ก็จะเป็นพวกน้ำพริกน้ำพริกลงเรือ
ค่ะ ว้าว นี่มีกี่ร้านอาหารคะในนี้
จะมีสองที่นะครับ
อือฮะ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นอาหารไทยเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับเป็นครัวทอข้าว
โอ้ชื่อน่ารักจังเลยอะแล้วข้างหน้านู้น
นะครับ ข้างหน้านู้นจะเป็นมาริคาเฟ่แอนด์คูซีนครับตรงนั้นจะเป็น
เป็นพวกแบบเครื่องดื่มเบเกอรี่
เป็นเครื่องดื่มเป็นเบเกอรี่แล้วก็มีอาหารด้วย
อืม
นะครับ
เจ๋งอ่ะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาแวะเวียนสูดบรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่นนะคะ ก็แวะมาราชบุรี อย่าลืมนะเวลานะคะ วันนี้ขอบคุณคุณโมด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ส่วนช่วงหน้าใครรอดิวเด็ดอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ รวมไปถึงแขกรับเชิญคนพิเศษของเราจะเป็นใครสักครู่เดียวค่ะ